สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งสี่สี่สาม วินาทีนี้ต้วนหลิงเทียนสำเนียกถึงความกระจ้อยร่อยของตัวเองได้ชัดจับใจ ไม่ต้องกล่าวถึงยอดฝีมืออันทรงพลังระดับแนวหน้าของระนาบเทวโลกอย่างตัวตนระดับจอมราชันอมตะหรือจักรพรรดิมตะเลย กระทั่งต่อหน้าบรรพบุรุษของนิกายอมตะสรานรมหลีอันคนนี้ต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกเสมือนตัวเองไร้สำคัญอันใด อาศัยพลังฝีมืออันเข้มแข็งของอีกฝ่ายคิดฆ่าเขายังง่ายดายเหมือนตัดหญ้าฆ่าไก่ ทั้งหมดเป็นเพราะข้ายังแข็งแกร่งไม่พอข้าต้องหาโอกาสยกระดับพลังฝึกปรือให้เร็วกว่านี้จะได้บรรลุถึงขอบเขตขุนนางอมตะเสียที ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าว พอเห็นว่ายอดฝีมืออย่างบรรพจารย์ไทอีต่อหน้าบรรพบุรุษของนิกายอมตะสรานรมก็กลายเป็นเชื่องดั่งลูกแมวเหมียวต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะตระหนักถึงวิกฤตในใจ ต้องทราบด้วยว่าตอนนี้ที่พึ่งพิงที่ดีที่สุดของเขาคือบรรพจารย์ไทอี ทว่าตอนนี้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกได้อย่างแรงกล้าว่าชีวิตของเขาไม่ได้อยู่ในกำมือของเขาเองแล้ว ประมุขของนิกายอมตะหลงวูประมุขของนิกายยอมตะเชียนจีและคนอื่นๆที่ยืนอยู่ด้านข้าง ตอนนี้ได้แต่เงียบกริบ ไม่กล้าปริปากกล่าวอะไรออกมาแม้แต่ครึ่งคำ วันนี้นับประสาอะไรกับคนที่โดนดีเป็นบรรพจารย์ไทอีต่อให้เป็นประมุขของนิกายพวกมันถูกฆ่าตายน่ากลัวก็คงได้แต่ปั้นหน้ายิ้มแย้มกล่าวชมผู้เข็นฆ่าว่าฆ่าได้ดี ในโลกที่ผู้เข้มแข็งเป็นใหญ่คนที่อ่อนแอก็ได้แต่นอบน้อมทำตัวเล็กๆต่อหน้าผู้เข้มแข็งที่ทรงพลังเหนือกว่าเท่านั้น เจ้าคือปรมาจารย์โอสถต้วนของนิกายยอมตะไทอีที่ร่ำลือกันงั้นหรือ ตอนนี้เองสายตาขอบรรพบุรุษนิกายอมตสรานรมหลี่อันก็ได้หันมามองจ้องต้วนหลิงเทียนพลางถามและสีหน้าเคร่งขรึมแต่เดิมก็กลายเป็นแย้มยิ้มชื่นบาน ใช่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ากล่าวรับเบาๆขณะเดียวกันก็อดไม่ได้ที่จะลอบทอดถอนในใจอย่างโล่งอกเมื่อนึกถึงผลประโยชน์จากตัวตนในปัจจุบันของตัวเอง ปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับสูงที่สามารถหลอมโอสถหลัวเทียนได้ทั้งที่ยังมีอายุไม่ถึงร้อยปี แม้แต่หลี่อันที่เป็นดั่งมหาราชทรงอำนาจต่อหน้าบรรพจารย์ไทอียามกล่าวคำกับเขาก็ยังต้องปั้นหน้ายิ้มแย้มมากสุภาพ ปรมาจารย์โอสถต้วนมิทราบว่าท่านสนใจจะมาเยือนนิกายยอมตสรานรมของพวกเราบ้างหรือไม่ หลี่อันถามด้วยรอยยิ้ม หากก่อนหน้าไม่ได้เห็นสีหน้าแววตาเย็นชากับการลงมือของหลี่อันคนนี้ต้วนหลิงเทียนคงต้องคิดว่ามันเป็นหลวงจีนวัยกลางคนที่แลดูมีเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยความเป็นมิตรและนอบน้อมเป็นแน่ อาวุโสหลี่อัน เผชิญกับคำถามดังกล่าวต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบอย่างตรงไปตรงมา เกรงว่าข้าคงมิอาจอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ได้นานแล้ว หลังจากงานสมัชชาเต๋าโอสถครั้งนี้จบลงข้าก็คิดจะออกจากภาคตะวันออกเฉียงใต้หวนกลับไปยังภาคกลางของสวรรค์แดนใต้เสียที นี่มันก็นานมากแล้วถึงเวลาที่ข้าต้องกลับไปแล้วล่ะ ต้วนหลิงเทียนกล่าว และพอต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาแบบนี้ไม่เพียงแต่บรรพจารย์ไทอีเท่านั้นแต่ซือถูหมิงหยางชงและอวีจ้งจิงก็หน้าเปลี่ยนสีไปทันใด มีเพียงห้วนเอ๋อเท่านั้นที่ยังคงมีสีหน้าสงบไม่ได้เผยอาการผิดแปลกใดๆกับคำพูดของต้วนหลิงเทียนแม้แต่น้อย หวนกลับไปยังภาคกลางหรือ ลูกตาหลี่อันหดเล็กลงเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของต้วนหลิงเทียนจากนั้นก็กล่าวถามออกมาด้วยท่าทางประหลาดใจอยู่บ้างปรมาจารย์โอสถต้วนท่านกล่าวเช่นนี้หมายความว่าอะไรหรือท่านมาจากภาคกลางนี่ท่านเป็นคนของภาคกลางงั้นหรือ ใช่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าตระกูลของข้ามีกฎอันเข้มงวดกวดขันนักไม่คิดให้ลูกหลานในตระกูลเป็นดั่งดอกไม้ในเรือนกระจก เช่นนั้นก่อนที่จะอายุครบร้อยปีรุ่นเยาว์ทุกคนจักต้องออกเดินทางจากภาคกลางมายังพื้นที่ชายแดนเพื่อหาประสบการณ์ อีกทั้งต้องประสบความสำเร็จบางอย่างในพื้นที่ชายแดนถึงจะสามารถย้อนกลับไปยังตระกูลได้ และข้าเองก็คิดอาศัยงานสมัชชาเต๋าโอสครั้งนี้เพื่อสร้างชื่อเสียงให้ลือเลื่องไปทั้งพื้นที่ชายแดนเช่นนี้ตัวข้าก็จะสามารถหวนกลับสู่ตระกูลได้อย่างสมภาคภูมิ ต้วนหลิงเทียนกล่าว และในขณะกล่าววาจาเหล่านี้สีหน้าท่าทีต้วนหลิงเทียนก็แลดูสงบไร้ซึ่งพิรุธใดๆแต่แน่นอนว่าทั้งหมดเป็นเขาด้นสดแต่งเรื่องล้วนๆเหตุผลที่เขากล่าวเรื่องราวออกมาแบบนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าคิดเพาะสร้างตัวตนปลอมต่อหน้าหลี่อันและยังต้องเป็นตัวตนปลอมที่มีพลังสภาวะยับยั้งหลี่อันให้บังเกิดความยำเกรง ถึงแม้เขารู้ดีว่าหลี่อันคงไม่อาจเชื่อคำพูดเขาง่ายๆอย่างไรก็ตามตราบใดที่หลี่อันไม่อาจยืนยันฐานะความเป็นมาที่แท้จริงของเขาได้หลักก็ต่อให้อีกฝ่ายคิดลงมือจัดการเขาอย่างน้อยๆมันก็ต้องคิดถึงผลลัพธ์เลวร้ายที่สุดที่อาจจะติดตามมาภายหลัง เขาเชื่อมั่นว่าตัวตนที่มีฐานะสูงระดับหลี่อันไม่กล้าเสี่ยงลงมืออย่างเลินเล่อแน่นอน ท่านบรรพจารย์ปรมาจารย์โอสถซือถูปรมาจารย์โอดหยาง ปรมาจารย์โอสถวีข้าต้องขออภัยด้วยที่ต้องปกปิดฐานะกับพวกท่านมาโดยตลอดและไม่ได้กล่าวบอกพวกท่านไว้แต่แรกว่าหลังจบงานสมัชชาเต๋าโอสถครั้งนี้ข้าก็คิดเดินทางออกจากหกพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงใต้ หลังกล่าวจบคำต้วนหลิงเทียนก็หันไปมองบรรพจารย์ไทอีหยางชงอวีจ้งจิ่งโดยไม่สนใจรอฟังคำตอบอะไรจากหลี่อันด้วยสายตาขอขมาแฝงไว้ด้วยความรู้สึกผิดประการหนึ่ง ที่แท้ปรมาจารย์โอสถต้วนเป็นลูกหลานของตระกูลในภาคกลางนี่เองข้าก็ว่าอยู่แล้วเชียวว่าไฉนท่านถึงกลายเป็นปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับสูงที่สามารถหลอมโอสถหลัวเทียนได้ตั้งแต่อายุไม่ถึงร้อยปีเพราะตัวตนเช่นท่านมิเคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ของพื้นที่ชายแดนแม้แต่คนเดียว ในขณะที่บรรพจารย์ไทอีและคนอื่นๆยังไม่ทันฟื้นจากอาการตกตะลึงกับเรื่องราวที่มาโดยกระทันหันชัยคงอวีประมุขนิกายยอมตะหลงวูอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจพลางกล่าวออกมา ขณะเดียวกันบนใบหน้าของมันก็เริ่มฉายอาการยินดีออกมาให้เห็นชัด เพราะก่อนหน้านี้การที่นิกายอมตะไทอีปรากฏปรมาจารย์โอสถอัจฉริยะดั่งสัตว์ประหลาดอย่างต้วนหลิงเทียนขึ้นมา ก็ได้สร้างความกดดันให้มันอย่างยิ่งยวด และมันยังกลัวว่าสถานการณ์ในพื้นที่รกร้างอาจมีอันต้องเปลี่ยนแปลงไปเพราะต้วนหลิงเทียนคนเดียว แต่มาตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ในพื้นที่รกร้างอาจไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเช่นนั้นเกิดขึ้นแล้ว เพราะหลังงานสมัชชาเต๋าโอสถครั้งนี้ตัวแปรที่ยากอย่างถึงอย่างต้วนหลิงเทียนก็จะออกจากพื้นที่ชายแดนหวนคืนสู่มาตุภูมิภาคกลาง ในขณะที่ใบหน้าของชัยคงอวีฉายชัดถึงความยินดีออกมาใบหน้าของเจียนชิวหลัวประมุขของนิกายยอมตะเชียนจีเองก็ปรากฏรอยยิ้มเบิกบานมากไปด้วยความยินดีเช่นกัน เพราะสุดท้ายแล้วนางเองก็เป็นประมุขของหนึ่งในสามนิกายอมตะใหญ่ของแดนร้างแน่นอนว่านางย่อมไม่อยากให้นิกายยอมตะไทอีผงาดขึ้นมาเหนือกว่านิกายอมตะเชียนจีทุกด้านสุดท้ายก็ก้าวหน้าไปจนทิ้งนิกายยอมตะเชียนจีของนางไม่เห็นฝุ่น มัน มันมาจากภาคกลางจริงๆหรือ จังหวะนี้กระทั่งโจฉูชิงก็ตื่นตระหนกกับคำพูดของต้วนหลิงเทียนไม่น้อย เพราะก่อนหน้าแม้นางจะรู้ความเป็นมาของต้วนหลิงเทียนอยู่บ้างแต่ข้อมูลที่นางมีก็ได้มาจากมู่หลงปิงเท่านั้นไม่ได้รู้ที่มาเฉพาะเจาะจงของต้วนหลิงเทียนแต่อย่างใด แต่ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนกลับเปิดเผยว่าตัวเองมาจากภาคกลาง ก็ว่าอยู่หากมันไม่ได้มาจากภาคกลาง ไฉนมันถึงจะกลายเป็นปรมาจารย์ถอมตะระดับสูงที่หลอมโอสถหลัวเทียนได้ตั้งแต่อายุไม่ถึงร้อยปีไปได้ที่แท้มันก็มีพื้นเพใหญ่โตไม่ธรรมดาจริงๆนอกจากนั้นพรสวรรค์ในแง่ฝึกตนของมันก็ไม่นับว่าธรรมดาสำหรับผู้แสววงเต๋าอมตะตอนที่คัดอัจฉริยะอายุไม่ถึงร้อยปีเข้าไปในโลกใบเล็กของราชาอมตะนั่นมันก็มีคุณสมบัติเช่นกันกระทั่งยังสามารถรอดชีวิตกลับมาได้ ต้าหลัวจินเซียนอายุไม่ถึงร้อยปีทั้งยังเป็นปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะระดับสูงที่หลอมโอสถหลัวเทียนได้สัตว์ประหลาดเช่นมันต่อให้เป็นภาคกลางของแดนสวรรค์ใต้ก็สมควรเป็นตัวตนที่ยากพบพานเป็นอย่างยิ่งใช่ไหม ยิ่งโจฉูชิงครุ่นคิดถึงความสามารถของต้วนหลิงเทียนมากเท่าไหร่นาก็ยิ่งบังเกิดความหวาดกลัวมากขึ้นเท่านั้น ตระกูลอันใดกันแน่ถึงได้เพาะสร้างรุ่นหลังที่มีความสามารถอันสูงล้ำจนน่าสะพรึงกลัวถึงขนาดนี้ออกมาได้ ยิ่งไปกว่านั้นกระทั่งชนรุ่นหลังอย่างต้วนหลิงเทียนยังโดดเด่นขนาดนี้แล้วตัวเป้งๆในตระกูลเล่าจะน่ากลัวขนาดไหน เช่นนั้นใช่ข้างกายอีกฝ่าย ก็มียอดฝีมือที่เร้นกายในความมืดลอบให้ความคุ้มครองอยู่ใช่หรือไม่ พอคิดถึงจุดนี้โจฉูชิงก็อดไม่ได้ที่จะหันมองไปรอบๆกระทั่งไม่ทราบคิดไปเองหรือไม่แต่นางรู้สึกเสมือนมีตาที่มองไม่เห็นลอบจับจ้องนางอยู่ ปรมาจารย์โอสถต้วนที่แท้ท่านมาจากภาคกลางเองหรอกหรือ ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนหลี่อันบรรพบุรุษของนิกายอมตสรานรมก็หยีตากล่าวถามออกมาด้วยความแคลงใจแต่มิทราบ ปรมาจารย์โอสถต้วนมาจากตระกูลใดในภาคกลางหรือ ข้าในฐานะบรรพบุรุษคนหนึ่งของนิกายอมตสรานรมแม้ไม่กล้าอวดอ้างแต่ก็พอมีความรู้อยู่บ้าง นอกจากนั้นบรรพบุรุษของข้ามากมายก็บรรลุถึงขอบเขตราชาอมตะและเดินทางไปยังภาคกลาง อีกทั้งที่นิกายข้ายังมีบันทึกที่บรรพบุรุษส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และในบันทึกก็มีเรื่องราวของภาคกลางบันทึกไว้ไม่น้อย ในบรรดาเรื่องราวเหล่านั้นก็มีตระกูลใหญ่ต่างๆในภาคกลางบันทึกไว้เช่นกัน ข้าเองก็อ่านบันทึกเรื่องราวเหล่านั้นมาแล้ว บางทีในนั้นอาจมีบันทึกตระกูลที่เป็นพื้นเพของปรมาจารย์โอสถต้วนอยู่ด้วย กล่าวถึงประโยคท้ายหลี่อันก็มองจ้องต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาลึกซึ้ง ต้วนหลิงเทียนเองก็รู้เป็นธรรมดาว่าหลี่อันกำลังกล่าวถามเพื่อสืบเสาะข้อเท็จจริงเขาจึงกล่าวตอบออกไปด้วยสีหน้าแววตาสงบไม่ยินดียินร้ายใดข้ามาจากตระกูลต้วนนภาล่อง ตระกูลต้วนนภาล่อง สาเหตุที่ไฉนต้วนหลิงเทียนถึงอุปโลกนามตระกูลออกมาเช่นนี้เพราะเขาเคยได้ยินซือถูหมิงกล่าวไว้แต่แรกว่าในภาคกลางแล้วตระกูลทั่วไปก็จะมีชื่อเรียกตระกูลตามด้วยสถานที่กำเนิดตระกูลเอาไว้เป็นส่วนหนึ่งของชื่อตระกูล และในชีวิตนี้ต้วนหลิงเทียนก็ได้เกิดใหม่ในอาณาจักรนภาล่องบนทวีปมนุษย์ของระนาบเซียน คำว่านภาล่องในตระกูลต้วนนภาล่องเขาก็เอามาจากชื่อของอาณาจักรนั้น มิทราบผู้อาวุโสหลี่อันเคยได้ยินหรือไม่ หลังกล่าวชื่อตระกูลออกไปจบคำต้วนหลิงเทียนก็หันไปมองถามหลี่อันออกมา ไม่เลยหลี่อันส่ายหัวไปมาพลางคลี่ยิ้มราวกับจะยิ้มเยาะการด้วยความรู้ของตัวเองพื้นที่ภาคกลางกว้างใหญ่สุดไพศาลถึงแม้บรรพบุรุษของนิกายอมตสรานรมเราจะเดินทางเข้าไปยังพื้นที่ภาคกลางหลายคนแล้วแต่ทุกคนก็ไม่อาจรู้จักทุกตระกูลในพื้นที่ภาคกลางได้หมด อย่างไรก็ตามในบรรดาสิบตระกูลใหญ่ที่มีชื่อเสียงของภาคกลาง ดูเหมือนจักมิมีตระกูลต้นนภาล่องหลี่อันกล่าว สิบตระกูลใหญ่ของงอพื้นที่ภาคกลาง ตระกูลต้นนภาล่องของข้าย่อมมีอาจเทียบได้เป็นธรรมดา ต้วนหลิงเทียนตอบกลับ เรื่องสิบตระกูลใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางนั้นต้วนหลิงเทียนเคยได้ยินบรรพจารย์ไทอีกเล่าถึงมาก่อน จึงรู้ว่าทั้งสิบตระกูลนั้นมีอำนาจสูงสุดในสวรรค์แดนใต้บางตระกูลยังถึงมีความสัมพันธ์กับจอมราชันอมตสมญานามที่ควบคุมดูแลพื้นที่ส่วนกลาง บางทีพื้นเพตระกูลต้วนผ้าล่องของท่านอาจเทียบกับสิบตระกูลใหญ่มิได้ แต่สามารถเพาะสร้างตัวตนประมาจรถอมตะระดับสูงอายุไม่ถึงร้อยปีที่สามารถหลอมโอสถหลัวเทียนอย่างท่านขึ้นมาได้ ข้าเกรงว่าตระกูลของท่านเองก็มีน่าจักใช่ตระกูลธรรมดาธรรมดาเช่นกันหลี่อันมองจ้องต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาลึกล้ำพลางกล่าวถามออกมาด้วยทีท่าสงสัยว่าแต่ปรมาจารย์โอสถต้วนแล้วพรสวรรค์ในเต๋าอมตะของท่านเล่าใช่สูงส่งด้วยหรือไม่ นี่คือสิ่งที่หลี่อันถามออกมาอย่างจงใจ จนถึงตอนนี้จะพื้นเพชาติกำเนิดตระกูลต้วนนภาล่องอะไรล้วนเป็นสิ่งที่ต้วนหลิงเทียนพูดออกมาเองทั้งสิ้น ไม่มีผู้ใดทราบได้ว่ามันจริงเท็จประการใด และคนของนิกายยอมตะไทอีเองก็ดูเหมือนจะไม่ล่วงรู้ความเป็นมาของต้วนหลิงเทียนเช่นกัน เรื่องนี้มันมองออกได้ทันทีหลังจากได้เห็นสีหน้าท่าทีตกตะลึงของคนจากนิกายยอมตะไทอีอย่างบรรพจารย์ไทอีซือถูหมิงหยางชงและอวีจ้งจิง ผู้อาวุโสหลี่อันปรมาจารย์โอสถต้วนหาได้มีพรสวรรค์แต่ในเต๋าโอสถเพียงอย่างเดียวไม่ ได้ยินคำถามดังกล่าวของหลี่อันไม่ทันที่ต้วนหลิงเทียนจะได้ตอบอะไรออกไป ก็เป็นไฉคงอวีประมุขนิกายอมตะหลงวูเป็นผู้กล่าวตอบออกมาเสียก่อนปรมาจารย์โอสถต้วนแม้จะยังมีอายุไม่ถึงร้อยปีแต่เขาก็บรรลุถึงขอบเขตต้าหลัวจินเซียนแล้ว อายุไม่ถึงร้อยบรรลุด่านพลังต้าหลัวจินเซียน ได้ยินคำของไฉคงอวีหลี่อันก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อย ถึงแม้ในนิกายอมตะสรานรมของมันจะไม่ขาดศิษย์อายุไม่ถึงร้อยปีที่บรรลุถึงด่านพลังต้าหลัวจินเซียน อย่างไรก็ตามศิษย์เหล่านั้นล้วนแล้วแต่มุ่งเน้นให้กับหนทางฝึกตนไขว่คว้าหาเต๋าอมตะ แต่ทว่าปรมาจารย์โอดต้วนที่มีอายุไม่ถึงร้อยปีผู้นี้ไม่เพียงแต่จะหลอมโอสถหลัวเทียนได้แล้ว แต่ยังบรรลุถึงด่านพลังต้าหลัวจินเซียนแล้วด้วยงั้นหรือ ต้องทราบด้วยว่าคนเรานั้นมิอาจกระทำสองสิ่งพร้อมกันได้ กล่าวอีกนับหนึ่งหากบุคคลใดต้องการมุ่งเน้นไปกับเต๋าโอสถก็จำต้องละทิ้งเต๋าอมตะ ในสายตาของหลี่อัน ปรมาจารย์หลอมโอสถอมตะนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทิ้งเต๋าอมตะไปโดยสิ้นเชิงแต่ความมุ่งมั่นทั้งหมดได้ทุ่มให้เต๋าโอสถไปหมดแล้วเช่นนั้นย่อมส่งผลกระทบต่อเต๋าอมตะแน่นอน อย่างน้อยการฝึกฝนบ่มเพาะเพื่อแสวงเต๋าอมตะก็ต้องได้รับผลกระทบ ความก้าวหน้าย่อมเป็นไปอย่างเชื่องช้า ปรมาจารย์โอสถต้วนนี่ท่านยังบรรลุถึงขอบเขตต้าหลัวจินเซียนแล้วด้วยหรือ จังหวะนี้หลี่อันจึงอดไม่ได้ที่จะหันไปมองถามต้วนหลิงเทียนด้วยความตกใจ ถึงแม้มันจะเป็นขุนนางอมตะเก้าตำหนักของนิกายอมตะสรานรมแต่มันก็ตระหนักได้ตั้งนานแล้วว่าสำนึกเทวะของมันไม่อาจตรวจสอบพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนได้เลยเช่นนั้นมันจึงไม่อาจตรวจสอบด่านพลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนได้ แต่ในเรื่องนี้มันไม่ได้แปลกใจอะไรมากมายเพราะมีเคล็ดอมตะหลายเคล็ดที่มีความสามารถในการหลีกเลี่ยงการตรวจสอบทางพลังวิญญาณได้ ต้าหลัวจินเซียน ได้ยินคำถามดังกล่าวของหลี่อันต้วนหลิงเทียนเพียงยิ้มบางๆจากนั้นสำนึกเทวะของเขาก็เริ่มแผ่ออกมาสิ่งที่ตามมาหลังการแผ่สำนึกเทวะก็คือพลังวิญญาณขุมหนึ่ง เป็นต้วนหลิงเทียนจงใจแผ่พลังวิญญาณออกมาด้วยตัวเองเพื่อเปิดเผยด่านพลังฝึกปรือของเขาให้คนในบริเวณนี้รับทราบเช่นนั้นทองเทพสุดลี้ลับที่ปกติจะแผ่แสงลี้ลับคอยคุ้มครองดวงจิตก็ไม่อาจซ่อนพลังวิญญาณที่ตั้งใจแผ่ออกมาเองแบบนี้ได้ นี่มัน ยะยอดเซียนอมตะขั้นลี้ลับ มัน มันบรรลุถึงขอบเขตยอดเซียนอมตะขั้นลี้ลับแล้ว ให้นี่ปรมาจารย์โอสถต้วนของนิกายยอมตะไทอียังเป็นผู้คนอยู่หรือไม่ เมื่อต้วนหลิงเทียนจงใจแผงวิญญาณออกมาคนของนิกายอมตะใหญ่ทั้งสี่ที่อยู่ใกล้ๆจึงตระหนักได้ทันทีและหลังจากพวกมันลองใช้สำนึกเทวะตรวจสอบพลังวิญญาณที่แผ่ออกมาของต้วนหลิงเทียนพวกมันก็ล่วงรู้ถึงพลังฝึกปรือต้วนหลิงเทียนได้ไม่ยาก ยอดเซียนอมตะขั้นลี้ลับ ปรมาจารย์โอสถต้วนบรรลุถึงยอดเซียนอมตะแล้วแถมยังเป็นยอดเซียนอมตะขั้นลี้ลับอีก เรื่องแบบนี้ ด้านนิกายยอมตะไทอีไม่ว่าจะเป็นซือถูหมิงหยางชงอวีจ้งจิงหรือแม้กระทั่งตัวบรรพจารย์ไทอีเองก็อดไม่ได้ที่จะตกใจกับด่านพลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนทั่วหน้า ในอดีตพวกมันทราบแค่ว่าปรมาจารย์ต้วนของพวกมันเป็นปรมาจารย์หลอมโอสถอมตาระดับสูงที่สามารถหลอมโอสถหลัวเทียนได้ทั้งทั้งที่อายุไม่ถึงร้อยปีและพรสวรรค์ในเต๋าโอสถยังท้าทายสวรรค์ สำหรับด่านพลังฝึกปรือนั้นพวกมันมักคิดว่าต้วนหลิงเทียนก็ยังคงอยู่ในขอบเขตต้าหลัวจินเซียนกระทั่งหลงคิดว่าอย่างดีก็เป็นแค่ต้าหลัวจินเซียนขั้นลับเท่านั้น แต่วันนี้เมื่อต้วนหลิงเทียนแผ่พลังวิญญาณออกมาพวกมันก็ตระหนักได้ทันทีว่าพวกมันคิดผิดถนัด หัวหน้าปรมาจารย์โอดของนิกายอมตะไทอีพวกมันผู้นี้ไม่เพียงหลอมโอสถหลัวเทียนได้ตั้งแต่อายุไม่ถึงร้อยกระทั่งด่านพลังฝึกตนยังบรรลุถึงยอดเซียนอมตะขั้นลี้ลับไปแล้ว ยอดเซียนอมตะขั้นลี้ลับ ยอดเซียนอมตะอายุไม่ถึงร้อยปีแถมยังบรรลุถึงขั้นลี้ลับแล้วโชคดีที่มันไม่คิดจะอยู่ในนิกายอมตะไทอีนานนักหาไม่แล้ววันหน้าพื้นที่รกร้างยังจะเหลือที่ยืนให้นิกายยอมตะหลงวูของข้าอีกหรือ ขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นประมุขของนิกายยอมตะหลงวูชัยคงวีหรือประมุขนิกายยอมตะเชียนจีนเจียนชิวหลัวพอตระหนักได้ถึงด่านพลังฝึกปรือของต้วนหลิงเทียนพวกมันก็พากันตกใจกันยกใหญ่ ปะ เป็นไปได้ยังไงกัน มัน มันถึงกับบรรลุถึงต้าหลัวจินเซียนขั้นลี้ลับแล้ว ตถาคตหนุ่มของนิกายอมตะสรานรมจี้ฟานมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาตกตะลึงกระทั่งยังอึ้งไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อเพราะมันไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยว่าชายหนุ่มเบื้องหน้าที่อายุไม่ถึงร้อยปีไม่เพียงเต๋าโอสถจะสูงส่งกระทั่งเต๋าอมตะยังท้าทายสวรรค์ หรือมันจะมาจากภาคกลางจริงๆ จี้ฟานลอบคิดในใจ อย่างไรก็ตามจี้ฟานเพิ่งคิดถึงเรื่องนี้ได้ไม่ทันไรมันก็ปฏิเสธความคิดดังกล่าวของตัวเองทันทีเป็นไปไม่ได้หากมันเป็นทายาทจากตระกูลในภาคกลางจริงอย่างมันไม่พ้นต้องเป็นทายาทสายตรงแล้วมันจะขาดเวทพลังระดับขุนนางได้อย่างไร ก่อนหน้าเพียงเพื่อแลกกับกล่องไร้ประโยชน์นั่นมันยังต้องหันไปขอเวทพลังระดับขุนนางจากบรรพจารย์ไทอีอยู่เลย พอนึกถึงจุดนี้ความหวาดกลัวในแววตาจี้ฟ้านก็มลายหายไปหมดสิ้น ที่แท้เจ้าไม่เพียงแต่จะหลอมโอสถหลัวเทียนได้ตั้งแต่อายุไม่ถึงร้อยเจ้ายังเป็นยอดเซียนอมตะขั้นลี้ลับอีกด้วย จี้ฟ้านพอเห็นว่าสายตาอาจารย์ของมันเริ่มเปลี่ยนไปทำรากับจะเชื่อคำพูดอีกฝ่าย มันก็เร่งหันไปมองกล่าวกับต้วนหลิงเทียนทันทีนับว่าความสามารถในการหลอมโอสถของเจ้ากับการฝึกฝนบ่มเพาะนั้นสูงจริงๆแต่เรื่องเท่านี้ยังไม่พอจะบอกว่าเจ้าเป็นคนจากตระกูลของภาคกลาง หากเจ้าเป็นคนของตระกูลในภาคกลางจริงกับอีแค่เวทพลังระดับขุนนางเจ้าจะขาดมือหรือไรไฉนต้องหันไปร้องขอจากบรรพจารย์ไทอีซะเล่า กล่าวถึงประโยคท้ายสีหน้าจี้ฟ้านก็เผยความกระหยิ่มยิ้มย่องทำราวกับจะบอกว่าข้ามองเจ้าออกหมดแล้ว ทายาทสายตรงของตระกูลต้วนภาล่องเช่นข้าการออกเดินทางฝึกฝนขัดเกลาตัวเองนั้นทางตระกูลจะไม่มอบเคล็ดอมตะหรือวรยุทธ์อมตะและเวทพลังอะไรให้เลย สิ่งนี้ต้องใช้ความสามารถในการได้มาด้วยตัวเองเท่านั้นและนี่ยังเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาในตระกูลต้วนพาล่องของข้า ภายใต้การจี้ถามด้วยใบหน้ายิ้มเยาะของจี้ฟ้านสีหน้าต้วนหลิงเทียนยังคงสงบกล่าวตอบออกไปด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หลังจากนั้นเขาก็เหลือบไปมองจี้ฟ้านผ่านๆตถาคตของนิกายอมตสรานรมว่าแต่ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ได้ไปบังคับให้เจ้าเชื่อไม่ใช่หรือ เช่นนั้นเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็เรื่องของเจ้าเกี่ยวอะไรกับข้า หลังจากนั้นแม้จะเห็นว่าในแววตาจี้ฟ้านเริ่มเผยโทสะออกมาต้วนหลิงเทียนก็ไม่แยแสเพียงหันไปกล่าวกับหลี่อันว่าอาวุโสหลี่อันดูเหมือนตถาคตผู้นี้ของนิกายอมตสรานมะท่านจะเหมือนกับที่บรรพจารย์กล่าวไว้ไม่มีผิดมันไม่น่าจะมีคุณสมบัติพอจริงๆทันทีที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวประโยคนี้จบคำสีหน้าบรรพจารย์ไทอีก็เปลี่ยนไปทันใด ต้องทราบด้วยว่าก่อนหน้ามันที่กล่าววาจาทำนองนี้ก็ถูกหลี่อันทำลายลูกตาไปข้าง แต่ตอนนี้ปรมาจารย์โอสถต้วนของนิกายยอมตะไทอีมันกลับกล่าวออกมาคล้ายๆกัน ไม่ใช่โยโมหลี่อันหรือไง ข้าหวังว่าหลี่อันนั่นมันจักไม่คิดลงมือทำอะไรผลีผลามหากยังไม่อาจยืนยันความเป็นมาของปรมาจารย์โอสถต้วนได้แน่ชัด บรรพจารย์ไทอีลอบอธิษฐานในใจ มันย่อมจินตนาการออกได้เลย หากต้วนหลิงเทียนมาจากตระกูลในภาคกลางจริงแล้วดันมาเกิดเรื่องขึ้นที่นี่อย่าว่าแต่นิกายยอมตสรานรมจะโชคร้ายเลยกระทั่งนิกายอมตะไทอีของมันไม่พ้นโดนหางเลขไปด้วยแน่ เพราะสุดท้ายแล้วที่ต้วนหลิงเทียนมาที่นี่ก็เป็นเพราะพวกมัน ด้านซือถูหมิงหยางชงอวีจ้งจิ่ง คนของนิกายยอมตะหลงวูรวมไปถึงคนของนิกายยอมตะเชียนจีเองตอนนี้ก็พากันหยุดหายใจจับจ้องมองไปยังหลี่อันที่สีหน้าเปลี่ยนไปไม่หยุด เมื่อครู่เพราะบรรพจารย์ไทอีพูดไม่เข้าหูหลี่อันก็เลยโดนทำลายลูกตาไปข้าง ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนกลับกระทำผิดดุจเดียวกันแล้วหลี่อันจะทำลายลูกตาต้วนหลิงเทียนเหมือนที่ทำกับบรรพจารย์ไทอีด้วยหรือไม่ สำหรับเรื่องนี้คนของนิกายยอมตะไทอีเป็นกังวลนัก ส่วนด้านคนของนิกายยอมตะหลงวูกับนิกายยอมตะเชียนจีก็แค่อยากรู้อยากเห็น มันฟั่นเฟือนไปแล้วหรือไงทั้งทั้งที่ฐานะมันยังไม่กระจ่างแท้ๆแล้วมันจะไปยั่วโมโหหลี่อันทำอะไร โจชูชิงมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตารำคาญแต่เห็นได้ชัดว่านางเองก็กังวลเรื่องความปลอดภัยของต้วนหลิงเทียนอยู่บ้าง ขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนที่มองสบตาหลี่อันอยู่นั้นสีหน้ายังคงสงบไร้ซึ่งอารมณ์แปรปรวนใดๆแต่ต้นจนจบไม่เผยพิรุธอะไรให้เห็น ลึกลงไปในแววตาที่สงบยังแฝงเร้นไปด้วยความเชื่อมั่นถึงที่สุด และเป็นเพราะความมั่นใจนี้เองที่ทำลายปราการสุดท้ายในใจของหลี่อันจนพังทลายจนมันก็ได้แต่คลี่ยิ้มออกมาเจือนๆปรมาจารย์โอสถต้วนกล่าวล้อเล่นแล้ว อันที่จริงศิษย์ข้ายังมีข้อดีอีกมาก ปฏิกิริยาขอหลี่อันทำให้คนของนิกายยอมตะไทอีโล่งใจไม่น้อยขณะเดียวกันก็ทำให้คนอื่นๆตระหนักได้ว่า หลี่อันไม่กล้าลงมือกับต้วนหลิงเทียนง่ายๆอย่างน้อยๆหลี่อันก็ไม่คิดจะลงมือกับต้วนหลิงเทียนง่ายๆจนกว่าจะสืบเสาะพบความเป็นมาของต้วนหลิงเทียนและภูมิหลังที่แท้จริงได้กระจ่าง ว่าแต่เมื่อครู่ข้าได้ยินว่าปรมาจารย์โอดต้วนใช้เวทพลังสนับสนุนระดับขุนนางของนิกายอมตะไทอีแลกกับกล่องใบหนึ่งมาหรือ หลี่อันกล่าวถามเปลี่ยนเรื่องออกมาด้วยรอยยิ้มไม่ทราบว่าข้าจะขอชมกล่องใบนั้นของท่านสักครั้งได้หรือไม่ ถึงแม้หลี่อันจะได้ยินมาแล้วว่ากล่องใบนั้นกระทั่งบรรพจารย์ไทอียังเปิดไม่ได้ แถมอาศัยสำนึกเทวะก็ตรวจได้แต่แรกว่าด้านในว่างเปล่า อย่างไรก็ตามมันก็บังเกิดความอยากรู้อยากเห็นทั้งยังอยากจะเห็นกับตา เพราะสุดท้ายแล้วกล่องอะไรก็ตามที่กระทั่งเหอซานยังเปิดไม่ได้ต้องไม่ใช่กล่องธรรมดาแน่นอนแม้ด้านในจะไม่มีอะไรแต่ได้เห็นก็คุ้มแล้ว ย่อมได้ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าจากนั้นก็สะบัดมือเรียกกล่องออกมา ใช้พลังประคองส่งถึงเบื้องหน้าหลี่อันพลางกล่าวว่ากล่องใบนี้ถึงแม้ด้านในจะไม่มีอะไรแต่กล่องที่กระทั่งขุนนางอมตะแปดชะตายังเปิดไม่ออกมันน่าจะไม่ใช่กล่องธรรมดาแน่นอน ข้าก็เลยคิดว่าหลังงานสมัชชาเต๋าโอสถครั้งนี้จบลง เมื่อข้าออกจากพื้นที่ชายแดนจนกลับไปถึงตระกูลที่ภาคกลางแล้ว ข้าจะลองให้อาวุโสในตระกูลลองเปิดมันดู อาศัยด่านพลังฝึกปรือพวกมัน น่าจะเปิดกล่องใบนี้ได้ วาจาที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกช่างไร้พิรุธดั่งน้ำไร้รั่วซึม ที่แท้ปรมาจารย์โอสถต้วนอยากได้กล่องใบนี้ไม่ใช่แค่เพราะอยากรู้เฉยๆได้ยินคำพูดดังกล่าวของต้วนหลิงเทียนบรรพจารย์ไทอีและพวกวือถูหมิงทั้งสามก็ตระหนักได้ กล่องอันใด กล่องใบนั้นกระทั่งขุนนางอมตะแปดชะตายังเปิดไม่ออกหรือ หนึ่งในคนของนิกายยอมตะหลงวูกับบางคนของนิกายยอมตะเชียนจีที่เพิ่งมาถึงย่อมไม่ทันรับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้า จึงถามออกมาด้วยความสงสัย หลังจากนั้นพอซือถูหมิงเล่าให้ฟังพวกมันก็เลยได้รู้เรื่องราวความเป็นมา ภายในกล่องไม่มีอะไรจริงๆ ขณะเดียวกันสำนึกเทวะของพวกมันก็เริ่มแผ่ออกไปตรวจสอบกล่องที่หลี่อันเพิ่งรับมาจากต้วนหลิงเทียนทันที จึงพบว่าด้านในไม่มีอะไรเก็บไว้เลย ซูม หลังจากนั้นไม่ทันไรพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดก็ลุกโชนขึ้นมาท่วมร่างหลี่อันปานเพลิงไฟจากกลิ่นอายพลังที่กำจายออกมาบีบคั้นในบรรยากาศก็บอกให้รู้ว่ามันทรงพลังเหนือบรรพจารย์ไทอีมากจริงๆทว่าหลี่อันที่พยายามใช้พลังทั้งหมดเพื่อเปิดกล่องก็ไม่อาจทำให้ฝาปิดกล่องขยับเขยื้อนได้แม้แต่นิดเดียว กล่องใบนี้ต่อให้เป็นตัวตนขอบเขตขุนนางอมตะสิบทิศก็ไม่มีทางเปิดมันได้แน่นอน อีกทั้งข้ายังมั่นใจว่าราชาอมตะทั่วๆไปก็ไม่น่าจะเปิดมันได้ หลี่อันถอนหายใจออกมาพลางยื่นส่งกล่องคืนให้ต้วนหลิงเทียน และคำพูดของหลี่อันก็ทำให้ทุกคนตระหนักได้ชัดว่าทั้งๆที่หลี่อันลงมือสุดกำลังแล้วก็ไม่อาจเปิดกล่องใบนี้ได้ เฮ้ย ทันทีที่เสียงหลี่อันดังจบคำและต้วนหลิงเทียนเพิ่งจะรับกล่องกลับมาเสียงจี้ฟ้านก็ดังขึ้นอีกรอบเพื่อกล่องที่เปิดไม่ออกทั้งว่างเปล่าใบหนึ่งกลับเอาเวทพลังระดับขุนนางไปแลก เรื่องพันนี้ขอเพียงมีสมองย่อมไม่มีผู้ใดคิดกระทำ ถึงแม้ในคำพูดจี้ฟ้านจะไม่ได้ระบุชื่อใครแต่ทุกคนรู้ดีว่ามันกำลังกล่าวถึงใคร ตถาคน้อยเจ้าสมควรระวังปากของเจ้าเสียบ้างไม่งั้นสักวันปากเจ้าจะชักนำเพศภัยมาสู่ตัว ต้วนหลิงเทียนค่อยๆหันไปมองกล่าวกับจี้ฟ้านอ